ได้โปรดเถอะพิษณุราช
โอกาสสุดท้าย
ปล่อยชีวิตข้าเถิด เห็นกับราชบุตรของข้า อย่าทำอะไรข้าเลย
อยากตายเข้ามา สายเลือดอริศัตรู หากปล่อยมันอยู่ คือเสียหนามวันหน้า จำใจต้องฆ่ามัน
ช้าก่อนโยม พิษณุราชน้องรัก นี่เจ้ากำลังจะทำอะไร จะฆ่าทารกคนนี้ใช่หรือ เด็กคนนี้ มันไม่รู้เรื่องในการกระทำของพวกเจ้า อาตมาขอเถอะ ขอบิณฑบาตเด็กคนนี้ก็แล้วกัน เวรระงับเวรได้ โดยที่ไม่จองเวร เจ้าจำไว้ให้ดีพิษณุราช
ข้าขอนมัสการหลวงพี่ ร่วมปีแล้ว ที่ข้าพระเจ้าพิษณุราช ไม่เจอหลวงพี่ นับว่าเป็นบุญ นี่มันเป็น ทางโลก หรือว่าทางธรรม หลวงพี่ก็รู้ดีอยู่ว่า ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ข้าพเจ้าก็ดีเข้าใจดีทุกสิ่งทุกอย่าง ทางโลกกับทางธรรม มันผิดกัน ข้าพเจ้า ถึงมาอยู่ในทางธรรมยังไงล่ะ ละแล้วซึ่งกิเลส ตัดทางโลกไปเสีย ถ้าหากว่าน้องรักของพี่ คิดได้อย่างพี่แล้วก็ ชีวิตของเจ้าจะมีความสุข ขอเถอะนะพิทุราช ขอเด็กคนนี้เอาไว้ ขอชีวิตคนนี้เอาไว้ก็แล้วกัน
บัลลังก์ หลวงพี่ยกให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ปกครอง แผ่นดิน โกสัมพี ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ดูแล ท่านพี่ แล้วขอชีวิตเด็กคนนี้ กล้าวหรือจะให้ไม่ได้ แต่ต้องมีสัจจะคำมั่นสัญญา คนเรามีสิ่งก็ต้องมีสัจ สัจจะวาจาถ้าเด็กคนนี้โตมาเป็นเสี้ยนหนามของแผ่นดินโกสัมพีหลวงพี่จะว่าเช่นไร
ข้าพเจ้าสัญญาว่า ถ้าหากว่าเด็กคนนี้เติบใหญ่ จะดูแลอย่างดี จะไม่ให้สอนให้มันพึ่งมือเพลงดาบเพลงทวน จำไว้ จะไม่มีการลุกลานกันเด็ดขาด ถ้าหากว่าเด็กคนนี้ทำผิด อาตมาขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ทหารกับโกสัมพี
ฉันนึกสงสาร เจ้าทารก ที่พัดจากอก มารดา จะเอาไปเลี้ยง ในศาลา เพราะเวทนา ไอ้หนู เขาเป็นสายเลือด ศัตรู ผู้ชมคงรู้ เรื่องดี แฟนๆที่ดู ซีดี โปรดฟังว่าดี สักครู่ เรื่องงูเห่า กับชาวนา โบราณเขาว่า เอาไว้ ชาวนาถูกงูกัดตาย โดยที่ไม่ได้ต่อสู้ ผมเอาลูกเขา มาเลี้ยง ก็เหมือนเอาเมียง มาอม ถ้าพลาดผิด ชีวิตจะล่ม นี่ตัวของผม ก็รู้ เด่นดวงของฝากเป็นแฟน ช่วยกันซื้อแผ่นซีดี ช่วยโอบอ้อม อาลี ในเมื่อยังมี เขาอยู่ ขอขอบพระคุณ ทุกท่าน จงโปรดช่วยกัน ถนอม ชื่อนพรัตน์ ไม้หอม ไปล้องกล่อม ข้างหู เราเลี้ยงท่ออีกร้อยประดิษฐ์ ขอเชิญท่านติดตามดู ไอ้หนูเราจะเก็บเจ้าไปเลี้ยงเอาไว้ไปที่
ความยิ่งใหญ่อยู่กับเราสองคนในถ้ำโจรแห่งนี้
ใช่แล้วลูกพี่
ขุนโจรใหญ่ ใจฉกาจ ใครอย่าหัวเราะ วันนี้ไม่ใช่ตลกนะโจรโจร
ในวันอื่นเป็นตลก
เดี๋ยว เดี๋ยวมันตายยกโคตร ขุนโจรใหญ่ ใจฉกาจ ฉันต้องมานั่งหวั่นหวาด เพราะกลัวว่าโจรจะปล้น มายืนคิดอีกที เอ้าตัวเรานี้ก็เป็นโจร แล้วกูจะกลัวโจรทำไมวะเนี่ย เออ
เราสองคนก็เป็นโจรนี่ลูกพี่
ถูกต้อง
ผมเกิดมารออันตราย
โอ้โห
ตอนนี้ผมเป็นไข้หวัดนก
อ้าวไอเวนอยู่ห่างๆกูเลย
ไม่ใช่โกห้าหรือว่าโกหก
เป็นไง
ติดไข้หวัดนกยังไม่หาย ไม่กล้ารักษากลัวมันนอนแทงแต้ง ไม่กล้ารักษากลัวมันนอนแทงแต้ง
ทำไม
แม้แต่หมอเองก็ยังตายก็ยังตาย
เออ อ๋อที่มึงไม่รักษาเนี่ยขนาดหมอยังตาย
ใช่แล้วลูกพี่
มีความคิด ในนามของข้า ขุนโจรหลอลี่ ถึงเราจะเป็นโจรแต่ก็เป็นโจรมีคุณธรรม ปล้นเฉพาะคนรวยเอามาให้คนจน แต่ถ้าใครไม่ขัดขืนเราก็จะปล่อยเจ้าทรัพย์ไป แต่ถ้าใครขัดขืนหรือต่อสู้ มันผู้นั้นก็ต้องตาย ยกโคตร เฮ้ย
ลูกพี่
แถวเนี้ยเราปล้นมาหมดแล้ว มึงพอจะมีที่ใหม่ๆให้กูปล้นไหมที่มีข้าวของมากมายลองเสนอแนะมาสักทีเถอะ
มีสิลูกพี่
ที่ไหนวะ
โธ่ลูกพี่
เป็นไง
นี่ คนนี่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย
มีของเยอะ
มีรถอีกต่างหาก
มีรถเยอะที่ไหนที่จะกูปล้น
ลองพักไงลูกพี่
ไปปล้นหาป้ามึงเหรอโรงพักก็โดนตำรวจยิงตายสิ
อ้าว
เฮ้ย
ไม่รู้เนี่ย
เอาอย่างนี้ วันนี้ได้เวลาที่เราจะออกปล้นแล้ว แต่โจรอย่างเราต้องดูฤกษ์ดูยามเว้ย ก่อนที่เราจะออกปล้นทั้งทีเราต้องไปศาลเทวาลัยเพื่อขอพรเพื่อจะได้ปล้นแบบ สบายสบาย
งั้นนำเลยลูกพี่
เอิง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 ไปด้วยกัน
ไปลูกพี่ นำทางเลย
เอิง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 ไปปล้น
ไม่เป็นไรนะพะยะค่ะ
เอิงเออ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  มองเห็นพระพล แตกปนปี มองศัตรูไล่รุก มาทุกที คงไม่มีทางรอดนะ และปลอดภัย มองดูปกเกต เวชยัน คงจะติด ทางตัน เป็นไฉน ครั้นมาถึงซึ่งสถานเทวาลัย คงจะรอดปลอดภัย ไม่มรณา ขอ องค์ พระสยามอันศักดิ์สิทธิ์นะ ช่วยมาปกปิดนะ และรักษา ราชโอรส คงไม่มวย เอ่ยมรณา องค์เทวดาจงคุ้มครองและป้องภัยอยู่นี่ก่อนเถิดนะพะยะค่ะ
ไปไว้ ก่อนจะปล้น ต้องมาขอพรเอาฤกษ์เอาชัยก่อนพวกเราไอ้เขียวไอ้ขาวไอ้ยาวไอ้สั้น
ลูกพี่ เดี๋ยวก่อน ลูกพี่เรียกใคร
เรียกลูกน้องกูสิ
ลูกน้องแกมีฉันคนเดียว
เอาเหรอ
ใช่
เรียกกันเยอะไว้ก่อนเนี่ยจะได้เป็นเพื่อนกัน ไปไปไปเตรียมตัว มา สาธุ เจ้าพ่อเทพาลัย และผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีกระสือสาวผีเป่าปุ้นจิน ขอให้การปล้นครั้งนี้จงลุล่วงไปด้วยดีด้วยเถิดสาธุ เดี๋ยวจะเอาหัวหมูหลายหัวเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ลูกพี่
อะไร
ผีหลอก
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้หืมเนี่ยเดี๋ยว ตัวมึงไม่ใช่เล็กเลยเนี่ย ไอ้บ้ามึงเป็นอะไรเนี่ย
ผีหลอกอ่ะ
เป็นโจรกลัวผีมึงจะบ้ายังไง มึงจะกลัวทำไมผีเนี่ย
แล้วลูกพี่เป็นอะไรอะขาสั้นน่ะ
ขาสั้นขาสั้นขาสั้น
อะไรแหละขาสั้นนั่นแหละ
ปะโถ นี่กูไม่ได้กลัวผีนะกูไม่อยากเห็นหน้ามันเฮ้ยเสียงเด็กที่ไหนวะ ฮะ มึงช่วยดูด้วยว่าเสียงเด็กที่ไหน ไม่ใช่ผีหรอก
เดี๋ยวฟังดูก่อนลูกพี่
เฮ้ย
ตรงนี้ไม่มี
มึงไม่ต้องไปหาแล้ว กูเจอแล้ว โอ้โห เฮ้ย
อืม
โอ้โหแหม
เหี่ยวออกเต็มหน้าเลย
จะ ประจวบเหมาะเลยนะเขาเรียกว่าเด็กฝากรักไว้เฮ้ยเฮ้ย เด็กผู้ชาย ลูกเต้าเหรอใครวะ มึงเห็นเปล่าเด็กผู้ชายเนี่ย
เห็นแล้ว
มึงไม่เห็นเนี่ยกูเสริมให้มึงดูเนี่ย
ไม่ต้องลูกพี่
เฮ้ย รูปร่างหน้าตาดีเว้ยเฮ้ย มีหนำซ้ำยังมีปานแดงที่แก้มซ้าย เฮ้ยที่ไหล่ขวามันสัก แปลว่าอะไรวะเนี่ย
วันชัยเยศ
ไอ้บ้าเวชชัยยัน
อ้าวเหรอ
เฮ้ย ดีเหมือนกันเองกับข้าก็อยู่ในซ่องโจรมานาน
ใช่แล้ว
ไม่เคยมีเมียไม่เคยมีลูกเอาไปเด็กคนนี้ไปเลี้ยง เป็นน้องเราก็ดีไหม
เดี๋ยวลูกพี่
ฮะ
ว่าแต่ว่าจะให้มันกินนมเสืออีกเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเออลืมไปเราไม่มีนมให้มันกินนี่หว่าเพราะในซ่องโจรของเราไม่มีผู้หญิง ไม่เป็นไร หลังเขามันมีถ้ำเสืออยู่ เราให้เด็กคนนี้ กินนมเสือแทนนมแม่ไปก่อนก็แล้วกัน วันนี้ไม่ต้องปล้นละเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงดีกว่าไปให้มันกินนมเสือก่อนไปเว้ย
ไปเลย
โอ้ย ถึงเราจะเป็นโจร เราก็สามารถจะเลี้ยงเด็กให้โตได้เห็นไหม
ใช่ลูกพี่
โอชีวิต ที่เหลื่อมล้ำ สุดเอ่ยยามคำบรรยาย ชุนละมุน และวุ่นวาย มนุษย์ทั้งหลาย ต้องรับเวร ว่าโลกเรา ที่หมุนวน มีหรือจน ย่อมชัดเจน เผชิญกรรม ไปตามเกณฑ์ ถูกเคี่ยวเข็น กันเหลือเกิน
เลี้ยงมันไปเลี้ยงมันมาเนี่ยหน้ามันจะเหมือนเราสองคนนะเฮ้ย
ใช่แล้วลูกพี่
รอติดกู
กล่าวความตามบทกลอนณดงดอน ไกลโคตรเขิน คืนคม สังคมเมิน ชีวิตต้องเดิน อย่างเดียวดาย ไม่มีมิตร ไม่มีหมู่ ไม่มีคู่ ไม่มีใคร ชีวิตมีแต่พี่ชาย ที่น้ำใจ สุดแสนด
จะไปแคีร์ใครอย่างน้อยๆก็ยังมีข้าสองคนเว้ย จริงไหม
ใช่ลูกพี่
เกลียดสีผมมึงมากเลยเนี่ย
เอาป่ารก เป็นบ้านเรือน เอาแสงเดือนเป็นไฟลี เก้งกวาง ช้างชะนี มารวมที่นี่เป็นพี่น้องกัน ไหว้ผู้ชมที่แสนประเสริฐท่านชมกำเนิด อารยัน
สวัสดีครับ
นพรัตน์มาจัดผลงาน ก็อยากให้ท่าน ได้บันเทิง
ฝากเอาไว้ด้วยครับ ใครซื้อไปดูขอให้รวยขอให้รวย <laughs> เกลียด เกลียดผมไม่พอเกลียด หนวดมึงอีกเนี่ย เอ็ง
นั่งคุยกันก่อนพี่
คิดอะไรมากมายวะ
ชีวิตคนเรา
นั่งไปโทษ
เกิดมา บางคนก็หน้าตาคล้ายกัน
เออ
บางครั้งความคิดความรู้สึกก็คล้ายๆกัน แต่ชีวิตฉันเวชยันต์ ฉันเกิดมาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ใบหน้ามีปานแดง ที่ไหล่ขวามีรอยสัก พี่ มนุษย์เกิดมาทุกคนต้องมีพ่อมีแม่
ถูกต้อง
แล้วทำไมฉันเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่เลย
เอา
พี่พอจะรู้ไหมว่า พ่อแม่ฉันเป็นใคร
ข้าคงตอบเองไม่ได้หรอกว่าเองเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และข้าเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าข้าเนี่ยเป็นลูกใครเหมือนกัน
อ้าว
ใช่ลูกพี่ ผมยังไม่รู้เลย
แต่ว่าเองยังโชคดีที่เจอข้าสองคน และเองเติบโตมาได้เนี่ยเพราะกินนมเสือแท้ๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
พี่ เรื่องพ่อแม่ฉันจะไม่ถามพี่อีกแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันเวชยันต์อยากจะรู้ ยามใดที่พระจันทร์เต็มดวง ขึ้นสิบห้าค่ำ ฉันจะรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัว ฉันจะรู้สึกโกรธทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวฉัน และฉันก็หมดสติไปในที่สุดเลยมันหมายความว่ายังไงฉันปวดหัวแทบจะทนไม่ไหวเหมือนเหมือนมันมีอะไรมาบีบหัวฉันแทบจะแตกพี่มันหมายความว่ายังไง
เฮ้ย อาการอย่างนี้มันเป็นอาการเดียวกับที่มึงเป็นไข้หวัดนกหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะว่า เราให้เด็กคนนี้กินนมเสือตั้งแต่เด็กมันก็ไม่น่าจะใช่นะเฮ้ย
ก็นั่นน่ะแหละ
ไอ้โรคแบบนี้อาจจะเป็นโรคประจำตัวก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งนะใครจะพาเองไปในเมืองไปรักษาอาจจะมีทางหายเว้ย
พี่แน่ใจนะ
แน่ใจดิจริงไหม
จริงสิลูกพี่
ให้กำลังใจไว้ก่อน
อาชีพเราเป็นโจร เราสร้างความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น
เหตุผล
ฉันหวั่นเกรงว่าสักวันหนึ่งบาปกรรมที่เราได้ก่อได้สร้างมันจะมาสนองกับพวกเราสามคนเลิกเป็นโจรเถอะพี่
พี่เวชยัน
ข้าก็ว่าจะเลิกอยู่
พี่เวชยันอยู่หรือเปล่า
เสียงนี้มาอีกแล้ว
พี่เวชยันจ๋าอยู่หรือเปล่าจ๋า
ดูสิเนี่ย
มาอีกแล้วแต่ตัวดี
ไม่รู้ว่าอยู่ในถ้ำหรือเปล่าหรือว่าออกไปนอกถ้ำแล้วก็ไม่รู้
ไอเราก็หวังดีเห็นว่าน้องก็เป็นเด็ก
เดี๋ยวต้องร้องเรียกก่อน
ก็ไปหาเด็กผู้หญิงมามาเลี้ยงเป็นเพื่อน แม่มันยังไม่ได้อย่างใจอย่างที่เราคิดเลย มาอีกแล้ว
พี่เวชยาน
มาอีกแล้ว
พี่เวชยานจ๋าอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เป็นไงสนใจไหมมาอีกแล้วมาทุกวันเลยเนี่ย
ถามซิว่ามาทุกวันเนี่ยไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไม่รู้มันจะเบื่อหรือเปล่าแต่เราเริ่มเบื่อมันแล้วแหละ
อ้าว
นี่
พี่ แม้วันนี้แต่งตัวหล่อเลยเนี่ย
รอแล้วเหรอ
พี่เวชยันอยู่หรือเปล่า
เวชยันเขาอยู่แต่เองจะมานี่เองไม่เบื่อมั้งไงเองมาทุกวันทุกวันเนี่ยฮะ
อยู่เหรอ
มา
แหมพี่คนเรานะคนเริ่มมีความรักกับพี่เข้าใจไหมฉันก็ต้องหมั่นมาหามา กระสุงกระสิงมั่งสิ
และเองเนี่ยนับวันนับวันนะ
ทำไม
ยิ่งโตยิ่งแห้งยิ่งโตยิ่งแห้งมึงโตผู้หญิงเขามีแต่โตแล้วผิวนวลอะไรเปล่งปลั่ง
ก็เป็นเพราะพี่น่ะเลี้ยงฉันไม่ดี
เออว่ะเดี๋ยวกินนมอะไรไม่รู้มึงเนี่ย
ให้กินแต่กล้วยกล้วยกล้วยทุกวัน
ไอ้เนี่ยเอ๊ะ
จะไปโตอะไรตรงไหนล่ะ
ถ้าเองอยากจะไปหามันไปคุยกับมันเองกันนะข้าไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว
อืม
โอ้ยเบื่อ
พี่เวชยาน
มาทุกวันเธอไม่เบื่อบ้างหรือไงเนี่ยฮะ
เป็นพี่น้องกันไหม
โถ ก็อัญชลีรักพี่อะเรื่องอะไรจะเบื่อล่ะถึงพี่จะเกลียดอัญชลีแต่อัญชลีก็รักพี่นะ
อืม
อยู่ในถ้ำอยู่ในป่าอยู่กันสี่คนเจอหน้าทุกวันฉันก็เบื่อแล้วให้ฉันเจอสิ่งดีๆบ้างเถอะนะ
เออ
พี่จ๋าทุกวันนี้ เจอสิ่งไม่ดีใช่ไหมเนี่ย
วันนี้พี่รู้สึกว่าขั้นเนื้อขั้นตัว
มันไม่มีทางเลือก
ปวดหัวยังไงบอกไม่ถูกเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกันกลับบ้านไปก่อนไป นะ
ไม่เอาอ่ะพี่ น่านะ ฉันรักพี่นะอยากจะได้พี่น่ะ
นี่นี่
มาเป็นคู่ครองนะ
เฮ้ย
นะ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 
นี่ผู้ชายเขาไม่สนใจมึงจะไม่มองพวกรุ่นพี่มั้งไหมฮะนะ
เออ นี่ไปทางนู้นดีกว่าไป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 
เออ
ก็พี่นะตัวอันตราย
อย่ามายุ่งกับฉัน
ฉันกลัวสิ
นี่ไอ้นี่ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องนวลละอองขาวเปียบเลยสนใจไหม
คนนี้มันอ่อนไป
มันนี่ดูว่าไงอ่อน
อ๋อตรงไหนเนี่ย
อ่อนยังไง
ทำไมอ่ะ
อ๋อตรงไหน
นี่ไม่เล็กแล้วนะนี่ไม่เล็กนะ
ก็ดูสิเนี่ยยังอ่อนอยู่ยังเด็กอยู่
นี่ เองเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ไอ้เนี่ยจะบอกให้นะ
ทำไมพี่
ยังกระหลอดยาดมใช่มึงเอ้ย
โอ้ยหลอดยาดมเท่านี้เองแหมพี่เป็นของธรรมดา
ยาดมที่ ยาดมที่กูว่านี่หลอดขนาดนี้นี่
ว้าย
ไอ้นี่มันซ่อนรูปนะซ่อนรูปนะมึงไม่
โอ้
โธ่
ย
จะไปได้แล้วไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ นะ
พอไหมเมื่อกี้
พอแล้ว
พูดภาษาคนให้มันรู้เรื่องบ้าง
ไปเถอะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีฉันปวดหัว
เดี๋ยวปีหน้าใครหาผัวให้
แม่ทำมายืน
อ้าวยังไม่ไปกันเนี่ย
โอเอ
เป็นผู้หญิงที่เล้าหรือมาก
น้องนี้โอเค พี่ขา
แปลว่าอะไรวะ
มามาเล่น
โอเค
ไอ้พันที่ว่า
โอเคนะ เสร็จแล้ว
เล่นอะไรอะ
อย่าทำหน้า
ตกลง ไป
ทำไม
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง วันนี้ฉันไม่ไม่อยากจะคุยเข้าใจไหม
ทำไมเห็นว่าเราเด็กเก็บมานะ
อย่าทำหน้า ยืนนิ่ง ถ้าหากว่าพี่ มันไส้ ขอเชิญพี่ชัยด้วยปืน
เฮ้ยมีปืนมาด้วยเหรอ
น้องไม่ขัดขืน ขอเป็นศพ น้องจะไม่ลบไม่วิ่ง นี่น้องมายืน ยืนออก ทำไม ไม่ยกปืนยิง
เฮ้ย เฮ้ยน้องเรามันพกปืนด้วยเหรอ
เออว่ะยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลย
แหมทำเล่นตัว
ผู้ส่งป่ะเนี่ย
ดูหรือแม่สาว ใจกล้า
โอ๊ย โถพี่
เป็นผู้หญิงที่เล้าหรือมากเธอเนี่ย
วันนี้เธอมา
นะนะ
ก่อกวน
ไปไหนก็ไปไป
ทำไมล่ะ
แล้วบอกแม่สาวหน้านวล เธอนั้นควร อยู่นิ่งๆ
ไม่เอาแล้วพี่ฉันรักพี่อะ
มาสร้างความ
โอ๊ย
เสียหาย จงถอยไป ให้ห่าง ทำไมไม่เชื่อ กันบ้าง
ก็ฉันรักพี่อะ รักพี่เวชยันต์คนเดียวอะ
ฉันบอกแล้วไงฉันปวด
นะ
นี่
หัวเธอจะมายุ่งกับฉันได้ไหม
มึงช่วยไล่ไล่มันปล่อยไปหน่อยได้ไหมเนี่ย
ก็ถามว่าฉันไม่บอกกับพี่วันเนี้ย
มันไม่ไปอะลูกพี่
พี่ไล่ฉันกลับไปพี่ไม่ตกลงรักฉันเนี่ยฉันก็นอนไม่หลับนะพี่
โธ่ พี่ทำไมไม่บอกให้เขากลับไป
นี่วันนี้มันอาจจะไม่พร้อมมาได้ไปวันอื่นได้ไหม
ไม่ได้ฉันอยากจะรู้วันเนี้ย
โอ้โห
นะพี่นะ
ทำไมไม่เชื่อ กันบ้าง หรือเธอหมดยางลูกผู้หญิง
มียางไหมเนี่ย
จะดูผม ดูผิว
ทำไมเหรอน้องไม่สวยตรงไหนเหรอ
ทั้งคางคิ้ว เธอก็ย่น
โอ๊ยพี่อะ
ถ้าเปรียบเป็นกลองตะโพน
โอ้โห
แล้วพี่จะโยนควางทิ้ง
โอ้แสดงว่า
เฮ้ยพี่เวชยัน
ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะตี
โอ๊ย
เดี๋ยวไปหมดแล้วลูกพี่
หรือจะทุบ
โอ๊ย ทำไม
เป็นไง
มันคงไม่ตุ๊บ ไม่ติง
โอ้ แสดง
ดูสิเนี่ย
ก็ว่าเธอหมดสภาพไปเลย
โอ๊ยฉันไม่ยอมจริงๆด้วยนะพี่
ไม่ตุ๊บไม่ติงเนี่ยตุ๊บตับ
แล้วนั่นนะ
พี่มาพูดแบบนี้ฉัน
ตุ๊บตับตุ๊บตับแล้ว
นี่ก่อนมายุ่งกับฉัน
ไม่ยอมจริงนะ